แบงค์ร้อยรุ่นเก่าค่ะ มีหลายรุ่นหลายแบบ ที่สะสมไว้ค่ะ แบงค์ร้อยค่ะ สมัยก่อน ร้อยหนึ่งซื้ออะไรได้เยอะแยะเลย นี่ค่ะ ต่างยุคต่างสมัยไปนะคะ อันนี้พอเป็นแบงค์เก่าแล้วก็เก็บไว้ค่ะ แบงค์ร้อยค่ะ แบงค์ร้อยรุ่นเก่าค่ะ หลายรุ่นหลายแบบค่ะ